สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สาม เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิ่งนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะครับผมทางด้านของโหดจัดอย่างแน่นอน เปิดหนึ่งชื่อหอกดังที่แมนยู เชลซี อาร์เซนอล และก็นิวคาสเซิลรวมกันแย่งตัวในช่วงเสมอนี้ โดยงานนี้โหดจัดอย่างแน่นอนนะครับเมื่องานนี้เปิดชื่อหนึ่งหอกดังที่ทางด้านของฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิงห์คารามเชลซีปืนใหญ่อาร์เซนอลและก็สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมกันแย่งตัวในช่วงเสมอนี้ จากการรายงานของกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่อดังแดนมักกะโรนีทางนี้แข้งคนดังกล่าวที่ทางด้านของสี่ทีมดังกล่าวนั้นก็คือดูซานวราโฮวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียของบาราจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ในการโชว์เซราอิตาลีโดยแข้งวัยช่างเปรายนี้พร้อมแล้วที่จะย้ายออกจากทางทีมไปซึ่งสื่อสี่ทีมดังกล่าวเนี่ยต้องการนักเตะตำแหน่งกองหน้าเนื่องจากว่าในทีมแรกนั้นไม่ได้มีกองหน้าที่ไว้ใจได้ส่วนทีมที่สองก็เช่นเดียวกันดังนั้นทีมที่สามดาวยิงหลักกาเบรียลเซซุสเจ็บบ่อยจนเกินไปและก็ทีมสุดท้ายอาจจะเสียอเล็กซานเดอร์อิซักออกไปในครั้งนี้ก็เป็นได้นะและผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันแย่งแล้วจะไปอยู่กับทีมไหนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจโรเจอร์ปีกวัยสิบเก้าปีของบราก้าหลังพลาดจิโอวานนี่เคนด้าให้กับทางด้านของสิงห์ไปแล้วเมื่องานมันนี้นะผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หันมาสนใจโรเจอร์ปีกวัยสิบเก้าปีของสโมสรบราก้าหลังจากที่พวกเขาพลาดในการเซ็นสัญญากับจิโอวานนี่แควนด้าก่อนหน้าวัยยี่สิบปีของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งโรเจอร์เองเป็นนักเตะที่มีความเร็วและก็ทักษะการเล่นที่โดดเด่นเขาคนนี้ได้ทำผลงานที่น่าประทับใจในลีกโปรตุเกสทำให้หลายสโมสรในยุโรปนั้นให้ความสนใจโดยบาราก้าเองตั้งค่าตัวของโรเจอร์ไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นกำลังพิจารณาในการจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามยังคงไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองสโมสรเกี่ยวกับการเจรจาในเรื่องในครั้งนี้โดยการย้ายทีมของโรเจอร์นั้นจะเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยูเนื่องจากว่าเขาเองนั้นมีศักยภาพในการพัฒนาต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้และต้องติดตามกันต่อไปนะว่าการเจรจาในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับงานนี้ต้องรอลุ้นกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาเรสกาตอบชัดเจนโอกาสที่เชลซีจะซื้อขาดซานโชจากแมนยูหลังจบซีซั่นนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทาง เอนโชมาเรสกานะฮะกุนซือของเชลซีเองนั้นก็ออกโรงได้พูดถึงอนาคตของเจดอนซานโชกับทีมหลังมีข่าวว่าเตรียมจะส่งคืนแมนยูช่วงเสมอนี้พร้อมย้ำตอนนี้ขอโฟกัสกับผลงานในสนามก่อนตัดสินใจขั้นสุดท้ายโดยเอนโชมาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซียังไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนสำหรับความเป็นไปได้ที่จะซื้อขาดหรือไม่ซื้อขาดเจดอนซานโช ปีกจอมพริ้วชาวอังกฤษจากทางด้านของฝั่งแมนยูช่วงซัมเมอร์นี้โดยเชลซีเองก็เซ็นสัญญายืมตัวจากซานโชมาใช้งานจนจบฤดูกาลพ่วงกับทางด้านของออปชั่นบังคับซื้อขาดนะฮะเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยนักเตะก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจแต่หลังจากนั้นฟอร์มค่อยๆ drop ลงไปจนเมื่อไม่นานมานี้มีกระแสข่าวบอกว่าสิงห์บลูเตรียมส่งดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีกลับปีศาจแดงหลังจบซีซั่นซึ่งล่าสุดเองนั้นมาเรสกาก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยผมรักผู้คนทุกคนในทีมชุดนี้แต่ว่าโฟกัสของเราตอนนี้คือการพยายามจบฤดูกาลในปัจจุบันให้ดีและยังคงไม่ได้คิดไปไกลถึงฤดูกาลหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแต่ว่าตอนนี้ผมแฮปปี้กับกลุ่มผู้เล่นที่เรามีนะกุนซือชาวอิตาเลียนวัย สี่สิบห้า ปีรายนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ทางนี้ซานโชลงเล่นให้กับเชลซีไปแล้วมากถึงรวมทุกรายการ ยี่สิบแปด นัดทำไป สอง ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของเจดอนซานโชในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้แข้งเนื้อหอมเปิดนะฮะเจ็ดสโมสรที่โยเคเรสสนใจจะย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเปิดชื่อเจ็ดสโมสรใหญ่ของยุโรปที่วิกเตอร์โยเคเรสดาวยิงของสปอร์ติ้งลิสบอนสนใจย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งงานนี้วิกเตอร์โยเคเรสดาวยิงของสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะได้กลายมาเป็นแข้งเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในตอนนี้และเป็นการย้ายทีมเรื่องใหญ่ที่สุดชื่อเรื่องหนึ่งนะฮะช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเจ็ดสโมสรตกเป็นข่าวที่สนใจจะเซ็นสัญญารวมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ซึ่งงานนี้ปีศาจแดงเองนั้นก็เป็นข่าวกับกองหน้าในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ มาสักระยะหนึ่งแล้วจากความสัมพันธ์นะฮะของบริเวณอาโมริมกับนักเตะทำให้เกิดการคาดการณ์กันว่าเขานั้นคือเป้าหมายสูงสุดของสโมสรในครั้งนี้ โดยแมนยู อาร์เซนอล และก็เชลซีต่างก็ตกเป็นข่าวว่าจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เช่นเดียวกับบาร์เซโลนาและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ว่าตอนนี้แล้วความสนใจของอดีตดาวเตะโคเวนทรีซิตี้ได้ปรากฏออกมาแล้วซึ่งอาโบรานะฮะสื่อของโปรตุเกสอ้างเลยนะว่าโยเคเรชไม่สนใจที่จะย้ายไปที่แมนยูหรือว่าเชลซีแต่ยินดีที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านของอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเปแอสเชหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกปัจจุบันนักเตะมีสัญญากับสปอร์ติ้งจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด โดยที่ยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสนั้นปฏิเสธข้อเสนอเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ในครั้งนี้โดยในส่วนของนักเตะฮะปฏิเสธที่จะตัดความเป็นไปได้ในการจะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมากล่าวบอกว่าเราจะรอดูมีข่าวลือมากมายที่แพร่สะพัดแต่เรานั้นยังอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลและยังคงมีเวลาอีกหลายเดือนเราจะรอดูกันนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อถึงเวลานั้น โดยเมื่อถูกถามนะผมเห็นว่าความเห็นตนเองที่อยู่ในสักแห่งในอีกที่หนึ่งในช่วง สี่ ปีข้างหน้าเขาคนนี้ก็ตอบว่าเล่นให้กับทีมดีที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปนั่นคือเป้าหมายตอนนี้แมนยูเองก็ไม่ใช่หนึ่งในทีมเหล่านั้นและเมื่อดูจากกระแสข่าวที่ออกมาจากโปรตุเกสพวกเขาเองจะต้องเปลี่ยนโฟกัสไปเป็นเป้าหมายอื่นแทนสัปดาห์นี้มีการรายงานข่าวว่าปีศาจแดงได้หารือถึงการเซ็นสัญญากับเรียมดีแลฟจากทางด้านของอีสวิททาวน์โดยค่าตัวที่สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้ว่าจะเอามาให้จงได้หรือนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับจะได้หรือไม่ได้นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับย้ายทีมเลยนะบักขำเมื่ออดีตแข้งกระตุ้นมาครับแรดฟอร์ดตัดใจจากหน้าของแมนยูในครั้งนี้ออกไปซะโดยกันนี้เอ็มมานูเอล เปอร์ซิสอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสได้ออกโรงสกิดมาคับแรดฟอร์ดให้ลืมการย้ายกลับไปที่แมนยูในช่วงซีซั่นหน้าโดยชี้นะว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษสมควรที่จะอำลาผีแดงอย่างถาวรในครั้งนี้โดยแรดฟอร์ดเด็กปั้นของทีมแมนยูก็ย้ายมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าทีมร่วมพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนมกราคมภายใต้สัญญายืมตัวหลังถูกทางด้านของเบรเบนอาโมริมกุนซือโปรตุเกสที่กาชื่อออกจากทีมนานกว่า สิบสอง นัดด้วยเหตุผลที่ซ้อมได้ไม่อย่างไม่น่าประทับใจ หลังย้ายมาสวมชุดยูนิฟอร์มทีมสิงห์ผงาดแรดฟอร์ดเองก็กู้ชื่อกลับมาคืนได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเขาสอยตาข่ายได้ถึง สอง ประตูและก็สี่แอสซิสต์ให้กับทีมของอุไนเอเมรีและก็ถูกเรียกตัวกลับไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษอีกหนึ่งคำรบในยุคของโทมัสทูเคิลจากทางด้านของผลงานดังกล่าวกับทางด้านของทีมวิลล่าพาร์คของกองหน้าในวัย สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ส่งผลให้เปอร์ติสซึ่งเคยที่จะเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลและก็เชลซีแสดงมุมมองบอกว่าแรดฟอร์ดนั้นไม่ควรจะกลับไปรับใช้ผีแดงอีกแล้วเนื่องจากว่าเขาคนนี้ไปได้สวยกับทีมอื่นในครั้งนี้ เขาได้กลับไปสู่ทีมชาติอังกฤษหลังย้ายจากทางด้านของทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมและมันก็ดูเหมือนว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในอาชีพของเขาในครั้งนี้เองหลังอำลาแมนยูเปอร์ติสก็ได้เอ่ยกับเดลี่สตาร์เขาสมควรกลับไปที่แมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ใช่หรือไม่ผมไม่คิดนะว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นแรดฟอร์ดจำเป็นต้องพุ่งสมาธิให้กับการเพิ่มความฟิตและก็เกมของเขาในครั้งนี้ซึ่งมันเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในช่วงนี้จนถึงซัมเมอร์เขาไม่สมควรที่จะคิดว่าเขาจะเล่นที่ไหนในช่วงซีซั่นหน้าเขาสมควรคิดว่าผมจะคว้าโอกาสให้กับตนเองด้วยการเล่นให้กับผู้จัดการทีมระดับท็อปและก็ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกผมจำเป็นต้องคว้าโอกาสและเรียกความมุ่งมั่นกลับมาเพื่อแสดงให้โลกได้เห็นว่าผมนั้นเป็นนักเตะชั้นยอดแค่ไหนที่แมนยูเขาไม่มีตัวตนมาสองปีแล้วสิ่งสำคัญสำหรับทางด้านของเขาก็คือการกลับไปสู่ระดับท็อปหลังจากที่บางทีเขาจะสามารถคิดถึงเรื่องอื่นๆในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ส่วนด้านเดลี่เมลเผยนะว่าแรดฟอร์ดนั้นเขามีสัญญากับผีแดงจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด และก็สามารถจะย้ายทีมได้ในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท จากที่ต้นสังกัดของเขาเนี่ยเคาะราคาขายโดยสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่วิลล่าที่สัญญากับเขาในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ